อำเภอสบปราบนะคะ ได้มาพบปะกับพี่น้องตำบลสมัยค่ะ
ครับ กับเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรระดับจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการ ระดับอำเภอนะครับ ปผู้ใหญ่ปกำนันท่านนายกท่านรองเนาะแล้วก็พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ คิดว่าน่าจะ ฟังกันเนาะสื่อสารกันถึงวันนะครับมันเป็นอย่างเนาะ โควิดหรือจะตั้งวิทเนาะปกำนันเนาะตั้งวิทก่อนบวิทตั้งบวิทเมาติดปกำนันนี่เนาะ แต่ว่ารัฐบาลก็ประกาศอย่างเดียวครับเป็นว่าเดี๋ยวเมษานี่ คือบ่คือ หยุดละนี่เนาะอย่างก็13 14 15เนาะ ใครที่จะไปเอากระถาหุ่มสาวนั่นอยู่วันพญาวัน เลื่อนไปก่อนเด้อปีนี้นะ กระถาหุ่มสาว นะครับครับประเมินเนาะที่เคารพครับ ตั้งแต่เจอโรคนี่มาเนี่ยนะครับ ประมาณ2 เดือน มีคนป่วยอยู่ประมาณ200,000ตายประมาณ 8,000 เนาะ แต่บ้านเขานี่โจทย์ดีบ้านเขานี่มีอยู่147มั้งครับ เสียชีวิตอยู่คนเดียวนะครับก็อยากจะเรียนกับพี่น้องทั้งหลายนี่ครับว่า รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย จะสื่อสารกับท่านทั้งหลายว่า โรคระบาดโรคเนี่ยมันเป็นไวรัสก็คือมันตอนนี้ มันมียาอยู่เหมือนกันได้ละหนึ่งตัวนะครับที่จะรักษานะครับ โรคนี่เขาจะแบ่งระยะการดำเนินของโรคเนี่ยไปเป็น3ระยะ3เฟสเนาะ3เฟสนี่หมายความว่าที่หนึ่งระยะที่หนึ่งเนี่ย คนต่างประเทศติด แล้วก็เข้ามาบ้านเขา ปีตอนสัก มกรานะครับท่านก็จะเจอข่าวนี้เนาะระยะที่หนึ่งคนต่างประเทศเราเป็นแล้วก็มารักษา ระยะที่สองก็คือว่า คนต่างประเทศเนี่ยเอามาติดคนบ้านเขา หรือคนบ้านเขาติดกันแต่หู้ว่า ติดจากไผ่จากไผ่สอบสวนได้ว่าติดจากนายกนายขอนายคอเนาะ ทีนี้ถ้าระยะที่สามระยะที่สามนี่หมายความว่า มันขึ้นมานัก นะขึ้นแบบ บ่หู้ว่าติดจากไหนตัว อันนั้นคือปัญหาว่า ระยะที่สามนี่จะต้องเป็น กลุ่มก้อนนักๆแล้วก็บ่หู้ติดจากไหนนะครับทีนี้กระทรวงสาธารณสุขนี่ก็พยายามจะดึงมันว่าดึงระยะดึงเฟสเนี่ยนะครับ ให้มันยืดไปติ๊กๆยืดขึ้นไกลให้ยาวที่สุดให้ยาวที่สุดเนาะตอนนี้เขาอยู่ในระยะที่สองน่าจะ 2.3 2.4 เนาะตอนนี้นะครับคือเจอคนเป็นกลุ่มนะต่อว่านี่เจอ30นะครับเนี่ยอันนี้คือระยะที่ 2.3 2.4 เหตุผลที่รัฐบาลหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขพยายามจะดึงระยะนี้เพราะว่าอย่างครับ เพราะเขาเจอคนไข้เดือนมกราเขาจะดึงมาให้มันมาเกิดเนี่ย มีนาเมษานี่เพราะอย่างเชื่อนี่มันบ่สู้แดดนะครับโจทย์นี้ประเทศเขามันฮ้อน นะต่อมานี่ท่านจะเห็นว่ารัฐบาล ขอความร่วมมือปิดสถานบริการปิดโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง31มีนาคือช่วงนี้โรคไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นนะครับและเดี๋ยวประมาณ จาก31มีนาไปประมาณ14วันมันจะลง ถ้าคนไทยร่วมมือกันนะครับถ้าคนไทยร่วมมือกันมันจะลง และเชื่อว่ารัฐบาลเชื่อว่าประมาณสิ้นเดือนเมษา จะสามารถดูสถานการณ์ได้นะครับ ทีนี้ที่มันดึงอย่างนี้เพราะอย่างดึงเพราะว่าดึงให้มันมาเจอกับธรรมชาติเจอกับความร้อนนะครับ ดึงเพื่อจะให้ค้นหายามารักษาคนป่วยได้ นะครับตอนนี้เขามียาอยู่หนึ่งตัวละในเตรียมมาใจโลกเนี่ยนะครับมียาอยู่หนึ่งตัว อันที่สาม ยาอันที่สามนี่เพื่อที่จะได้วัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ ปีหนึ่งถึงจะมาใจฉีดกับคนได้ วัคซีนเนี่ยมันจะต้องมาฉีดกับคนปกติกับผมกับท่านนี่นะครับ ต้องทดลองก่อนเพราะว่าคนปกติเอาวัคซีนเอายาไปฉีดที่เปิดแล้วเกิดผลติดเนี่ยมันจะจำใจนะครับแต่ว่ายาเนี่ยสามารถที่จะเอารักษาได้เพราะคนมันป่วยแล้วนะตอนนี้เป็นกรณีที่ทางรัฐบาลทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามจะขอความร่วมมือท่านนะครับทีนี้จะขอความร่วมมือท่านยังไงส่วนที่ท่านทั้งหลายที่ปกติอย่างผมอย่างท่านเนี่ย ดูแลตัวเก่าดูแลตัวเก่าโรคนี่มันติดกันตั้ง น้ำมูกน้ำลายครับมันออกกับน้ำลายเขาเนี่ยน้ำลายเขากระเด็นออกมาเนี่ยครับ ออกจากขี้มูกเนี่ยครับประมาณไม่เกิน2 เมตร1 ถึง 2 เมตรเนี่ยเขาอู้จะได้ มันมาจะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอความร่วมมือว่าเราเว้นระยะห่างในการเข้าใกล้กันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อันที่สอง